สวัสดีเพื่อนๆ ชาว Socialcam ไอเบลเองค่ะ วันนี้ไอเบล จะไป ไปไหนดีอะ <laughs> ไปพบลูกค้านะคะ แล้วก็ไปพบผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ วันนี้เขานัดมา แล้วก็ไป กินน้ำชากันนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรระหว่างทางก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้ทาเซตสมรสกันแล้วหรือยังเอ่ย ผิวจะได้ขาวทันทันกันนะคะ ก็ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ก็ไอเบลก็จัดโปรให้กับ วี ไอ พี นะคะ ก็คือ วี ไอ พี ทำยอดได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้ทองไปนะคะ ยังไงก็ช่วยๆกันขายด้วยนะคะ ส่วน เรื่องผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะคะ ยังไงรบกวน วี ไอ พี แล้วก็ตัวแทนทุกๆท่านนะคะ กระจายสินค้าให้ไอเบลด้วยนะคะ ส่วนการที่ไอเบลจะช่วยโปรโมทนะคะ ก็คือจะช่วยโปรโมทในนิตยสารนะคะ ทุกๆฉบับนะคะ ตอนนี้พวกนิตยสารก็ติดต่อเบลมาแล้วนะคะ แล้วก็เบลก็ให้พวกไฟล์ เอ ไอ อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงภายในประมาณเดือนนี้นะคะ ปักอาทิตย์นี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆของ ไอเบล แล้วนะคะ ยังไงก็รบกวนติดตามกันด้วยนะคะ เอ่อ วันนี้ ไอเบล ก็จะมีผลิตภัณฑ์ ย้ำเรื่องสเลนเลยค่ะ คุณลูกค้า สเลนนี้นะคะจะช่วยเรื่องนะคะ ลดความอ้วนกระชับสัดส่วนนะคะให้ fit and firm นะคะ สเลนย่อมาจาก Slender นะคะ รับประกันค่ะคุณลูกค้า เจ็ดวันห้าโล เชื่อไหม จริงนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่เลย เจ็ดวันห้าโล ไอเบลไม่ได้โฆษณาเกินเชื่อ ตัวนี้มาจากรีวิวลูกค้าเองนะคะ ก็แล้วก็จะมีเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่ไอเบลย้ำเตือนเรื่อง เอ่อ เรื่องผดผื่นแล้วก็เรื่องสิวอักเสบนะคะ ไอเบลใช้แล้วเมื่อคืนนะคะ ที่รีวิวไปเป็นรูปภาพนะคะ ดูตอนนี้ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ นะคะ ก็สิวนะคะ อักเสบต่างๆนะคะ ยุบลงไปนะคะ แบบว่าฉีดก่อนนอนเลยอะค่ะ เบลแบบฉีดชุ่มหน้าเลยนะคะ หายเลยค่ะ บอกได้ตามตรง ส่วนเป็น เซรั่มโสมนะคะ เป็นเซรั่มโสมที่ ช่วยเรื่องให้สำหรับคนที่ผิวขาวยากนะคะ ใช้อะไรก็ไม่เคยขาว ใช้อะไรก็ไม่ค่อยขาว เดี๋ยวขาวแล้วกลับมาดำ แนะนำค่ะ สปีดเร่งโดยการทานะคะ เร่งตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เร่งว่าเป็นใส่ยาหรืออะไรไปนะคะ แต่ว่าเร่งพวกส่วนผสมที่เป็นวิตามิน บี นะคะ แล้วก็พกส่วนผสมที่ทำให้ผิวขาวได้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ บอกได้เลยค่ะคุณลูกค้าถ้าใช้คู่กับครีมโสมโดสนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้เอ่อใช้คู่กับครีมโสมโดสคือตัวนี้จะใช้เป็นตัวแรกก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ครีมโสมโดสตามนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง หรือไม่งั้นไอเบลท้าค่ะ คุณลูกค้าทาตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วพอแห้งค่ะเทียบกับแขนอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทา คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไทยในไม่กี่วินาทีเลยนะคะ คุณลูกค้าลองดูค่ะไอเบล เชียร์เต็มที่นะคะ เพราะตัวนี้เป็นแบบ สุดยอดของไอเบลค่ะ ชอบมากค่ะไอเบลใช้เป็นประจำนะคะ ผิวจะเริ่มขาวกระจ่างใสเรียบเนียนเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็แนะนำนะคะพอใช้ครีม อ่าเป็นเซรั่มโสมเสร็จนะคะ แล้วก็ครีมโสมโดสเสร็จนะคะ เป็นโสมโดส ครีมโสมโดสนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เราก็มาตามด้วยนะคะ เป็น บี บี กันแดดค่ะคุณลูกค้า บี บี กันแดดตัวนี้นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ เห็นทาง ส่วนผสมที่นำเข้านะคะ เขาบอกว่าจะขาดตลาดนะคะ แนะนำค่ะคุณลูกค้าไปสต็อกกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้มีไม่กี่หมื่นชิ้นเองนะคะ คุณลูกค้าก็เหลือนิดเดียวแล้วนะคะ แนะนำค่ะคุณลูกค้าใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นครีมโสมโดสทั้งเซต คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เจ็ดวันคุณลูกค้าเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่ แต่คนบอกว่าเจ็ดวันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นครีมที่ผสมสารอันตราย บอกได้เลยทุกอย่างไอเบลมีอย.ค่ะ คุณลูกค้าใช้ได้อย่าง ถ้าเป็นของแท้ยังไงก็เห็นผลแน่นอนค่ะ คุณลูกค้า แนะนำนะคะเป็น บี บี กันแดดของไอเบลค่ะ คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แล้วก็ ช่วงอาบน้ำค่ะ คุณลูกค้าไอเบลใช้เป็นประจำตอนนี้รักมากหอมมากน่ากินมากค่ะ จะเป็นสครับค่ะ สครับนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องนะคะ เป็นสครับน้ำตาลค่ะ ส่วนผสมที่มาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสค่ะ เรียบเนียนนะคะ พร้อมเปิดรับ ครีมตัวใหม่ๆได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะพอสครับไปแล้วนะคะรูขุมขนที่อุดตันอยู่นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยว่าเวลาทาครีมอะไรไปนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เร็วและชัดมากยิ่งขึ้นจากปกติที่คุณลูกค้าได้ใช้นะคะ ตัวนี้ค่ะใช้สามารถใช้ได้ทั้งหน้าและตัวเลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้ขนาด ห้าสิบ กรัมนะคะ ขนาดกระปุกดูเล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ว่าขนาดเนี่ย ห้าสิบ กรัมนะคะ เพราะว่าที่ไอเบลทำเป็นกระปุกเล็กอัดแน่นนะคะ ไม่เป็นกระปุกกลวงๆ เพราะว่า เอ่อเวลาพกไปไหนเนี่ยค่ะ คุณลูกค้าจะสะดวกแล้วก็น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ ราคานะคะ คุณลูกค้าไม่แพงค่ะ คุณลูกค้าสามารถสอบถามราคาได้กับตัวแทนจำหน่ายที่มีรหัสนะคะ เขาจำหน่ายของแท้แน่นอนค่ะ คุณลูกค้า อ่ายังไงก็รบกวนนะคะ ฝากสินค้า ไอเบล ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เออ มีคนถามขึ้นมาหลายๆคนมากเลยค่ะ เป็นสบู่นะคะ สเต็มเซลล์แอปเปิลนะคะ แบรนด์ ไอเบล ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้จะอยู่ในเซตหน้านะคะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ จะชอบซื้อกันเป็น อ่า เป็นสบู่ปีกๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ก็ยังไงก็สอบถามกับตัวแทนมาได้นะคะ มีราคาพิเศษนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะ ตัวแทนหลายๆท่านค่ะ จัดโปรยังไงก็แวะๆไปหาตัวแทนได้เลยนะคะ คุณลูกค้า หรือจะโทรมาสอบถามเข้าเบอร์ call center ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด นะคะ เพื่อสอบถามเบอร์ตัวแทนประจำภาคต่างๆนะคะ กับ call center ของ ไอเบล ได้นะคะ ยังไงก็ยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากค่ะ